อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 4 ที่ Hong Kong ครับ ก็ 8 โมงแล้วไม่เช้าเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทาง Causeway Bay เนาะไป ไหว้พระกันนะครับ จริงๆแผนเราอะ ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวัน เปลี่ยนทุกวัน เปลี่ยนทุกคืนนั่นเอง ด้วยความที่ อากาศ ร้อนนะครับ ที่นี่อากาศร้อนก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากสู้กับ ลมร้อนเท่าไหร่ ก็เลยตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาจนเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ก็ คร่าวๆก่อนแล้วกันว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปวัดหลินฟ้าตรงแถว Causeway Bay นะครับ แล้วก็ไป วัด Man Mo อยู่ตรงแถวๆย่าน Hong Kong เซ็นทรัลเนาะแล้วก็จะข้ามมาตรงเจ้าแม่กวนอิม Hung Hom นะครับ ก็จะไปแค่ 3 ที่เท่านั้น เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ตรงแถวแถวเทียนหมุนทาว ทาวฮอลล์ทาวเซ็นเตอร์เซาวิงอะไรประมาณนี้แหละ ไปกัน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรากำลัง นั่งรถบัสนะครับ ออกจากตรงถนนเนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปลงตรงแถววิกตอเรียพาร์คนะครับ ซึ่งก็นั่งไปอีกประมาณ 100 นาที <laughs> นั่งยาวไปจนสุดสายเลยนะ ตะกี้รอรถประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าหาป้ายรถเมล์ไม่เจอ <laughs> โอเค เดา นั่งไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงแถว Causeway Bay แล้วนะครับ ตรงแถววิกตอเรียพาร์คเนาะวัดหลินฟ้าเนี่ยจะต้องไปทางโน้นอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ สวนวิกตอเรีย และนี่คือ รูปปั้นของ ควีนวิกตอเรียนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปวัดหลินฟ้านะครับวัดหลินฟ้าเนี่ย คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะเป็นวัดที่ เราเพิ่งมาได้ยินชื่อแล้วเรารู้สึกว่าเพิ่งมาดังเอาช่วงปี2ปีนี้เองนะครับ วัดหลินฟ้าเนี่ยเป็นวัดที่เขาไปขอเรื่องเสี่ยงโชคกันนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีเทพองค์หนึ่ง ซึ่งเทพองค์นี้เนี่ยเขาจะเป็นเทพสายนรกเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วขึ้นชื่อเรื่องความกตัญญูมากนะครับ ด้วยความที่เป็นเทพสายนรกเนี่ยเขาก็จะมีพลังหยินหยินหยางอ่ะเขาก็จะมีพลังหยินเยอะซึ่งด้วยความที่มีพลังหยินเยอะเนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเขาก็เลยนิยมมาไหว้เรื่องเกี่ยวกับ การเสี่ยงโชคหรือว่า เรื่องสายเทาๆพวกคาสิโนพวกอะไรพวกนี้ก็จะชอบมาไหว้กันนะครับ ก็ ลอตเตอรี่ก็ได้เนาะ ก็ไปไหว้กันนะครับ แต่ว่าองค์ประธานของวัดเขาก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ ทีนี้อาจจะต้อง เดินลึกไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้อยู่ที่วิกตอเรียพาร์คเนอะ นั่นเขาจะอยู่ถ้าจำได้รู้สึกจะอยู่ติดเขานิดหนึ่งนะอยู่ตีนเขา เราจะต้องเดินไปหน่อย แอปที่เราใช้ตอนนี้คือ City Mapper นะครับไม่ใช่ Google เพราะฉะนั้นมันก็จะ ระบบการใช้ก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าเราคิดว่าระบบการบอกเวลาที่บอกว่า9นาที เราก็ยังเชื่อว่าอาจจะต้องคูณไปอีกประมาณเท่าครึ่งน่าจะประมาณ15นาทีนะครับไป ทุกคนหมดปัญหากับการปลูกต้นไม้แล้วบอกว่าต้นไม้เนี่ย มันสูงแล้วใบไม้จะไปชนสายไฟ หมดวิธีทำให้หมดปัญหาก็คือ ปลูกให้ต้นไม้สูงกว่าเสาไฟไปเลย ทุกคนถึงแล้วนะครับวัดหลินฟ้า ข้างในก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เทพ ที่ ไหว้เรื่องเสี่ยงดวงนะครับเราลองเข้าไปกัน โอเคทุกคนก็ เดินเข้าซอยมาลึกนิดนึงเนาะ มันก็จะเป็นวัดเล็กๆซึ่งออกแนวเป็นตำหนักนิดหน่อยแต่ก็ ได้แหละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้าน ที่ชื่อว่า AOZORA นะครับ เป็นร้านเบเกอรี่ที่ อยู่แถวๆนี้แหละ แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นต้นตำรับของ ขนมปังที่มันเป็น layer เป็นชั้นๆน่ะ ก็จะลองดูว่าขายหรือเปล่า เพราะว่า เมื่อคืนนี้มั้งดูเรามีเพจอัปเดตบอกว่า ขนมปังชั้นๆแบบนั้นน่ะ ร้านนี้เป็นต้นตำรับแล้วก็หยุดขายมาช่วงหนึ่งแล้วตอนนี้ก็เริ่มขายแล้ว แล้วก็ เริ่มขายในที่นี้คือเริ่มขายตอนบ่ายโมง <laughs> เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่า มีไหม ถ้ามีก็ซื้อ ถ้าไม่มีก็ อด ทุกคนเราเห็นละร้านอยู่ตรงหัวโค้งตรงนั้นน่ะ ร้านขาวๆตรงนู้นน่ะ นี่ฟรึบตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มีของไหม แต่ดูโล่งๆนะ คนยังไม่ต่อแถวกันเลย ทุกคนได้มาแล้วครับ แต่ว่าอยู่ในถุงนะ อยู่ในถุง เดี๋ยวค่อยกลับไปดูที่โรงแรมนะครับ ก็คือ ชิ้นประมาณบล็อกประมาณเท่านี้เป็นลูกบาศก์ แล้วก็ ราคา 30 เหรียญต่อชิ้นนะครับ เขาใช้คำว่า layer bread หรืออะไรสักอย่างลืมไปอีกแล้ว ลืมง่ายมาก ก็คือ ใน shelf เขาอะวางอยู่อันเดียว แต่พอเราสั่งปุ๊บอะเขาก็หยิบอันที่อยู่ข้างล่างอะมาให้ ก็คือเขามีสต็อกอยู่นั่นเอง แต่ก็ ไม่มีลูกค้านะ หรือว่าเขายังเข้าใจอยู่ว่ามาต่อแถวตอน บ่ายโมงหรือเปล่า แต่นี่ก็คือได้ซื้อเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่วัด Man Mo นะครับ เดี๋ยวคิดว่าคงนั่งใต้ดินไปอ่ะ คงไม่นั่งรถรางหรอก ร้อน ไปที่นู่นกันเถอะ ทุกคนเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็คือต้องลงรถไฟฟ้ามาตรง พูดเป็นสำเนียงอังกฤษแล้วกันว่าเชียงวัน ก็คือ ไม่อยากพูดคำที่เป็นแบบ ภาษากวางตุ้งเพราะว่าเพี้ยนแน่ๆเชียงวัน ก็คือออกตรงนั้นแล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มาทางตรงฮอลลีวูดโรดเนาะแล้วก็เดินต่อไปอีกนิดหนึ่งก็จะถึงนะครับ เอาจริงๆเราไม่ชอบ บรรยากาศของ เกาะฮ่องกงเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็คือเรามีความรู้สึกว่าทุกครั้งอ่ะที่เราเดินไป ในตรงเมืองฮ่องกงเนี่ย มีความเหมือนเดินอยู่ในหนังของหว่องกาไวอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือไวบ์หนังของหว่องกาไวเขาจะมีความเหงาไง เราก็เลยไม่ชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินกันนะครับ ตอนนี้คือมีความรู้สึกเหมือนเดินขึ้นเขาอยู่อะ วัด Man Mo เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในการขอพรเรื่องการเรียนการสอบ โดยเฉพาะการสอบที่ยากหรือว่าเข้มงวดมากๆนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการสอบราชการสอบจองหวนอะไรประมาณนี้นะครับ โดยเทพที่ถือดาบนะครับ ก็คือเทพกวนอูหรือเทพโหมไต้กวน เป็นเทพบู๊แห่งสงครามนะครับ ส่วนเทพอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะถือพู่กันนะครับ ก็คือเทพหมันใต้กวน ซึ่งก็คือเป็นเทพด้านบุญ ซึ่งช่วยเรื่องการเรียนการสอบนั่นเองนะครับ
เขาไม่กลัวคนที่นี่เขาชิน
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยด้วยความที่ ร้อนมาก เราเลยแบบ อยากจะทำให้รูทมันจบเร็วๆ หรือไม่ก็ไปนั่งกินในห้างนะ เราก็เลย ตั้งใจเปลี่ยนแผนแล้วว่า จากที่จะกินแถวๆนี้ แถวๆตรงเซ็นทรัลตรงฮ่องกง ระวังลูก ระวังระวัง จากแถวๆเซ็นทรัลฮ่องกงเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น ไปตรงแถวเวสต์เกาลูนแทนนะครับ เวสต์เกาลูนเนี่ยเขาจะเป็นย่านที่สร้างใหม่ชื่อว่า เวสต์เกาลูน District ชื่อเดียวกัน ก็คือเป็นย่านสร้างใหม่ซึ่งมันเป็นเวส เป็น cultural zone อ่ะ เป็นแบบโซนวัฒนธรรม ซึ่งตรงนั้นก็จะมี พิพิธภัณฑ์ศิลปะ M+ อะไรพวกนี้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันแถวนั้น แล้วก็ จริงๆแถวนั้นน่ะมันก็เป็นฝั่งตะวันตกของซิมซาซุยเนาะ ก็จะมีห้างอยู่ เดี๋ยวเราลองไปห้างตรงนั้นกัน แล้วเราลองดูว่า จะทำยังไงต่อ เพราะตรงแถวนั้น มันเดินตัดมามันก็ซิมซาซุยไง เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง แล้วหลังจากตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไปที่ วัดเจ้าแม่กวนอิม Hung Hom นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเดินลงบันไดก่อนนะ อันนี้แหละทุกคนคือบันไดตะกี้นี้ที่ แอป City Mapper อ่ะเขาพาเราอ้อม คือเขาพาเราอ้อมบันไดตรงเนี้ย ไปขึ้นทางลาดทางนั้น มันก็เลยดูอ้อม แต่จริงๆแล้วอ่ะก็คือทางตรงใครที่ขึ้นกระไดไหวก็ขึ้นกระไดแล้วกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราข้ามอยู่ฝั่งเกาะเกาลูนแล้วนะครับ ก็คือ พยายามเอาตัวออกจากฝั่งฮ่องกงอ่ะมาให้ไวที่สุดเพราะร้อนมาก คือเกาะฮ่องกงอ่ะด้วยความที่เขาเป็นเกาะใช่ป่ะมันก็อะไรมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก แต่ว่าตัว ฮ่องกงเขาว่า คืออาคารมันเยอะมากอ่ะแล้วไม่มีลมร้อนก็เลยพยายามเอาตัวออกมาจากเกาะฮ่องกงให้ไวที่สุด ตอนนี้อยู่ฝั่งเกาลูนแล้วนะครับ ก็คือถามว่าร้อนขนาดไหน คือ แดดจัดแล้วก็ร้อนพอๆกับไทยตอนช่วงเดือนเมษาแล้วก็แดดจัดมาก แล้วก็ด้วยความที่อยู่ติดทะเลเนอะก็เลยเป็นแบบร้อนชื้นมาก ก็เลยแบบ ร้านมิชลินอะไรก็ไม่กินละไม่ต่อแถวละร้อน <laughs> ไว้ค่อยมาแบบหน้าหนาวหรือแบบฤดูใบไม้ผลิค่อยมาต่อแถวแล้วกัน อันนี้ไม่ไหวละร้อน มิชลงอะไรก็ช่างมันแล้วไม่เอาแล้ว เดี๋ยวจะข้ามไปกิน ร้านในห้างที่เป็นห้องแอร์ดีกว่า อะไรก็ได้แมคโดนัลล์ก็ได้ ข้ามไป ก็เลยข้ามมาเกาลูนไง แล้วก็ ตอนนี้นะครับอยู่ตรง เขาเรียกว่าเป็น เวสเกาลูน อะไรสักอย่าง เขาเรียกว่า Western Harbour Channel B B I เป็นอันนี้เป็นชื่อป้ายเนาะแต่จริงๆแล้วก็สามารถที่จะขึ้น สะพานลอยแล้วก็เดินไปตรงฝั่ง เวสเกาลูนที่เป็น Cultural District ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหาของกินตรงฝั่งตรงข้ามก่อน ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็คือ ตึกสกายร้อยนั่นเองสกาย100สกายร้อยอ่ะตึกนั้นแหละ แต่ว่า คงไม่ขึ้นนะ <laughs> เพราะว่าต้องซื้อตั๋วขึ้นนะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจุดแลนด์มาร์คตอนนี้ก็คือ คิดว่าคนจีนทะลักก็เลยไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ ไปดูกันอีกทีว่ายังไงนะครับ ทุกคนเรามาจบกันที่ร้านแฟร์วูดนะครับ ในห้างห้างหนึ่ง อะไรมันจะเป็น pork chop อบชีสละมั้ง กาชานม ของพ่อเป็นไก่พริกเสฉวนเนาะกาชานม แน่นอนว่าเย็นเพราะร้อน ทุกคนครับตอนนี้ เสียงดังนิดนึงเนาะอยู่ข้างถนน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดเจ้าแม่กวนอิมที่ Hung Hom นะครับ ก็ จริงๆวัดเจ้าแม่กวนอิมเนี้ยเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ว่า เป็นเจ้าแม่กวนอิมยืมเงินเนาะ มาเราจะอยู่ใน มุมเสยต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนเยอะอยู่ ก็คือ วัดเจ้าแม่กวนอิมเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องการขอเงิน ขอเงินทอง นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยใน1ปีเนี่ยเขาจะมีวันที่เป็นวันทำพิธี เปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดขุมทรัพย์เจ้าแม่กันนะครับ ซึ่งคนฮ่องกงอ่ะก็จะมารอกันตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ เพื่อเข้าแถวในการ รับพิธีนั้นนะครับแต่ว่า ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งไงเขาก็ไม่ได้มาไง แล้วก็จะมานี่แหละมาไหว้ท่านนี่แหละที่ไม่ได้เป็นพิธีอะเนาะ ทีเนี้ย วัดเจ้าแม่กวนอิมที่ Hung Hom เนี่ยจริงๆมีประวัติยาวนานมากนะครับ เอาเป็นว่าเราข้ามมาวิธีการมูกันเลย วิธีการมูก็คือ ให้มาตั้งจิตอันนี้คือเดินไปด้วยดูทางไปด้วยเนาะให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่า ชื่อวันเกิดที่อยู่อะไร ขอเงิน จำนวนเท่าไหร่ให้ชัดเจน จุดประสงค์เอาไปทำอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ ถ้าเอาให้ชัดเลยก็คือต้องระบุเวลาไปด้วยเนาะว่าภายในเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เอา ซองแดงใส่ผงธูป จากทางวัดนะครับแล้วก็วนกระถางธูปรอบ3รอบเนาะเป็นอันเสร็จพิธีแล้วจากนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดได้จำนวนเงินตามนั้นแล้วเนี่ยให้กลับมา ไหว้ท่านด้วยนะครับพร้อมชุดกระดาษเงินกระดาษทองเป็นการคืนเงินท่านนั่นเอง ประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูแมปก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวหลง วัดเจ้าแม่กวนอิม Hung Hom นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ นิยมมาขอพรในเรื่องเงินทอง โชคลาภ เสริมดวงเรื่องการเงินนะครับ ใน1ปีเนี่ยก็จะมีการจัดพิธียืมเงินหรือว่าพิธีเปิดทรัพย์เพียงแค่1วันเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีที่สุดของปีนะครับ จริงๆแล้ววิธีการมูเนี่ย พอเวลาเราไปแล้วเราซื้อธูปปุ๊บ พอเขาเห็นเราเป็นคนไทย เขาก็จะหยิบสคริปต์ในการขอพร 1 หน้ากระดาษ A4 ซึ่งเป็นภาษาไทยเต็มๆ1หน้า เวลาได้กระดาษแผ่นนั้นน่ะ ให้ตั้งสติก่อนนิดนึง แล้วค่อยๆอ่าน ก็จริงๆอ่ะ โดยสรุปก็คือให้จุดธูปอธิษฐาน บอกชื่อ นามสกุลที่อยู่จำนวนเงินที่ต้องการ แล้วก็จุดประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ ขอให้ตัวเองแล้วก็ห้ามบนบานเด็ดขาดนะครับ ให้เตรียมซองแดงไปด้วยเนาะ แล้วก็เอาซองแดงนั้นน่ะ หยิบผงธูปในกระถางเนี่ยใส่ซองแดงของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนอั่งเปาจากเจ้าแม่นั่นเอง นำซองแดงเนี่ยวนเหนือกระถางธูป3รอบ หากพรสำเร็จผลให้กลับมาไหว้อีกครั้ง แล้วก็เตรียมชุดไหว้กระดาษเงินกระดาษทองเป็นเสมือนเงินที่นำมาคืนองค์เจ้าแม่นะครับ ทุกคนออกจากวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ Hung Hom แล้วนะครับผม ก็ ปกติแล้วเนี่ย เวลาขอพรแล้วอ่ะเขาก็จะมักจะ นำซองแดงอ่ะใส่ผงธูปกลับไปบูชาเป็นเหมือนเป็นอั่งเปาจากเจ้าแม่เนาะ แล้วก็ ถ้าไม่ลืมจะขึ้นอินเสิร์ตให้นะครับ วันเปิดทรัพย์ของ ปีหน้า มันวันประมาณเดือนมีนานะถ้ารู้สึกจำไม่ผิดวันที่6นะ อุ๊ย ตรงนั้นสวย
2A 有 C 有架 B8M。係啊，咁所以有一架唔係 B8M。
ว้าว ก็คือปกติก็จะมีเหมือนเป็น เอาซองแดงใส่ผงธูปจากกระถางธูปมาครับจากวัดเป็นเหมือนอั่งเปาจากเจ้าแม่เนาะ แล้วก็ พอเวลาขอพรเนี่ยได้ประสบ พรเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ให้กลับมา ไหว้เจ้าแม่เป็นการไหว้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ นำกระดาษเงินกระดาษทอง ซึ่งถ้าไม่มีก็ ซื้อที่หน้าวัดหรือจริงๆในวัดก็มีนะครับ ก็ซื้อแล้วก็มาถวายเป็นการ คืนเงินท่านนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับผม ก็ ยังไงก็ สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรก็แค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็จะ วันพรุ่งนี้เราจะไปมูกันที่ไหนก็รอดูแล้วกันนะ สำหรับคลิป vlog เที่ยวฮ่องกงในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามดูคลิป vlog เที่ยวฮ่องกงไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ